ชีวิตดีขึ้นอย่างฉับพลัน หลังสวดมนต์ให้อธิษฐานตามนี้ วันนี้ข้าพเจ้าได้สวดมนต์นั่งสมาธิ ขอให้บุญนี้ตกถึงตัวข้าพเจ้า และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง ณ สถานที่แห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทาง ณ บ้านเลขที่นี้นี้ โปรดช่วยเปิดทาง เปิดแสงสว่างให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เพื่อนที่ดี มิตรที่ดี บริวารที่ดี ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีเงินไหลกอง มีทองไหลมา คิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ และขอให้ข้าพเจ้ามีสติในการใช้ชีวิต และหากวันนี้มีผู้ใดที่ได้ทำบุญทำทานด้วยเงินทองทรัพย์สินของกินของใช้ เพื่อให้ผู้อื่นมีความสุขกายสบายใจ ข้าพเจ้าขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆ บุญนี้ด้วยเถิด และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับบิดามารดาญาติผู้มีพระคุณ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา และเชื้อโรคทุกตัวที่อยู่ในตัวของข้าพเจ้า ขอให้พวกเขาได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี มีความสุขกายสบายใจด้วยเทอญ สาธุ